รายงานผลการจัดการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนเสมารักษ์พัฒนา บริหารงานโดย ผู้อำนวยการวรรณภายาสุทธิ และรองผู้อำนวยการประวัลดาเนียมนิยม โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 23 ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 4 มีข้าราชการครูจำนวน 17 คน บุคลากรอื่นจำนวน 5 คน มีนักเรียนระดับประถมวัยจำนวน 78 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 288 คน รวมทั้งสิ้น 366 คน วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสถานศึกษา ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีตามวิถีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ไหว้สวย ยิ้มใส ใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา วิชาการเด่น เน้นเทคโนโลยี สู่วิถีพอเพียง ผลงานด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ได้เข้ารับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ได้ผ่านการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศรอบที่ 5 โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ เข้ารับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ ระดับเขตสุขภาพที่ 3 การคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ได้ผ่านการประเมิน และเข้าพิธีรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ทั้งระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ออนไลน์ ประจำปีการศึกษา 2567 อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม ได้คะแนน 99.29 ผลงานด้านครูผู้สอน คุณครูเดือนเพ็ญศรีอ่วม ได้รับรางวัลคัดเลือกกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ 6 มิติ ระดับประถมวัย ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม คุณครูศิวพรศรีเกียรติ ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่ 18 คุณครูณัฐพงษ์นิตุธร คุณครูสรัญญาชูเกี้ยง คุณครูชนิสลาบูรพาพ คุณครูนุชนาถอ่อนปาน และคุณครูสุนันท์จันทพจน์ ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าถ่ายทำคลิปวิดีโอกลวิธีการสอนของครูต้นแบบ การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ GPAS 5 Step ผลงานด้านผู้เรียน โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมประกวด To be Number One ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นจูเนียร์ ระดับชั้นอนุบาล งานมหกรรมรวมพล To be Number One อำเภอลาดยาว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รุ่น Pre Teen Age ระดับชั้นประถมศึกษา งานมหกรรมรวมพลคน To be Number One อำเภอลาดยาว เด็กหญิงธันวรัยพรมฟ้า เด็กหญิงสุพิชยาเพ็ญสูงเนิน และเด็กชายวชิรวัฒน์ยินดีชาติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เข้าร่วมการแข่งขันสารานุกรมไทย ระดับประถมศึกษาครั้งที่ 28 ผลการแข่งขันได้ลำดับที่ 15 ด้วยคะแนน 33 คะแนน จากโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 63 โรงเรียน เด็กหญิงแก้วมณีผาแดง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสมมิกซ์มีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 72 โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 72 เด็กหญิงอนาคินบุญช่วยเหลือ และเด็กหญิงวชิราภรณ์อักษร ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น คอมิกสคริปต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 72 เด็กหญิงธันวรัยพรมฟ้า เด็กชายณัฐพัฒน์เดชมา เด็กหญิงกระหนกวรรณกลิ่นจันทร์ เด็กหญิงรินลดานวราช เด็กหญิงวาสิตานวราช และเด็กหญิงแก้วมณีผาแดง ได้เข้าร่วมการนำเสนอนวัตกรรมนักเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ งานสัมมนาทางวิชาการ การปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ สู่การพัฒนานวัตกรรม เด็กหญิงณัฐนรีวิสิทธิ์กสิกร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดภาพถ่ายโครงการ To be Number One นครสวรรค์ Photo Contest ในหัวข้อ เป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เด็กชายนันทพัฒน์เดชมา ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กดีศรีสพปนครสวรรค์เขต 2 ประจำปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อ ขอขอบคุณค่ะ